เดี๋ยวพี่กู๊ดจะไปท่าไหนลูก ไปยัง ไปไหน โอเค เราจะไปไหนกัน
อาติ
อาตีโอเค ตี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  <laughs> หัวสั่นหัวคลอนมากอะ ตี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  ตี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  <laughs> บ๊ายบายแล้วก่อนบ๊ายบายตากันบ๊ายบาย
ไปเดอร์แมน
<laughs> ตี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  ตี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  โอ้ ทุลักทุเลน่าดู โอ้
ไปเดอร์แมนอยู่เนี่ย
<laughs> เขินเขิน อ้าวถึงแล้ว เดี๋ยวเก๋จอดรถให้ก่อน อึ๊บ โอเค ตังล่ะ ตังด้วย ตังด้วย
มาอีกแล้ว
โอ้โหแต่งตัวหล่อ เต็มที่เพิ่งเห็น
ยอดเลยสไปเดอร์แมนน้อยเอาปีนนี่ปีนนี่
เห็นเราปีนได้ดูได้เป็นตึกตึก เดี๋ยวไปนู่นเลย
อะไรอยู่เนี่ย
ไปนู่น
100 200มั้งครับ
ไม่ได้พอดีเลยด้วยเนาะ
พอดี
มองเห็นไหมมองเห็นตามไหม
เห็น แต่มันจะมืดๆหน่อย เอ๊ะเดี๋ยวตาขยับของออกให้
โหนเลยดิสไปเดอร์แมนต้องโหนได้ดิ
อ่า
สไปเดอร์แมนต้องโหนได้
เพิ่งตื่น เมื่อเช้าใส่ไอรอนแมน
อ๋อเดินมาหลายชุดเลยไง
โอ้ซื้อมาหลายชุด เอาอะไรลูก
นี่เลย
ไม่ครับก็แค่เอา Facebook สมัครเท่านั้นเองครับของถูกเยอะของเล่นอะไรพวกนี้ถูกเยอะครับ แต่รอนานหน่อยมันมาจากต่างประเทศ มีหมดอะไอ้พวกของลงของเล่นนะสั่ง100 กว่าบาท100 กว่าบาทเต็ม เอาอะไร เอาอะไร
รู้ว่าหาตลาดไม่มีโทรไปเถอะเดี๋ยวได้ happy หมดแล้วมาเราจะได้มัน
เออฮะมีครับมีอะไรก็มีขาย โอ้โหถนัดไหมเนี่ยฮะดูสิแน่นตึกเลยตัว <laughs> อ่ะ
ไปรถไฟเดี๋ยวฝนตก
เดี๋ยวฝนตกรอที่รถเลยรอที่รถเลย รถอยู่ไหน อ้าวตาอย่าเพิ่งคิดตังค์ก็ได้ครับ จะเอาอีก เอา เอาอะไรอีก อันนั้นคืออะไร คืออะไรคืออะไร มันเป็นเลโก้เหรอหรือเป็นอะไรอันเดียวอันเดียวอันเดียว ไปให้ตาอันนี้อันหนึ่งอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ปืนประกอบเป็นปืนประกอบเป็นโมเดล มันเล็ก ยิงไม่ได้ เขานั่งไงนะเนาะ
ครับรวมกันไปเลย
54 บาท70
พอแล้วพอ
พอแล้ว ไม่ขายแล้ว
โอ้โห นี่แบกกันไม่ไหวแล้วเนี่ย ขอบคุณครับก่อน บ๊ายบาย ไปขึ้นรถ มาไม่ตรงนี้ก็ตรงนู้นแหละพาไปหาตาตีต้องหาทุกวัน เอ้ากูจะเอาอะไรบ้างเนี่ย
แต่ตรงมาแต่ตรง
ครับ เดี๋ยวปืนอยู่ไหน นี่ไง
ไปตรงมาลงมา
เอาปืนให้ตาใส่ถุงให้ก่อน เดี๋ยวไปแกะที่บ้านนะ บ๊ายบาย
ตรงครับ
บ๊ายบายตาก่อน
อันนี้ตัวอะไรเชื่ออะไร
จะได้กลับไหมเนี่ย
จะได้กลับไหมเนี่ยแม่มาแล้วหนู คุณแม่มาหนู
ไม่มาวันนี้แม่รอทำกับข้าวให้กิน ไปขึ้นรถ
ไป
โอ้โหขึ้นรถขึ้นรถ ทางนี้ ขึ้นเลย เก่งมากกลับบ้านแล้วนะ โอเคนะ กลับบ้านแล้วนะครับบ๊ายบายเก๋ก่อน จุ๊บด้วย จุ๊บ <laughs> ถอดหมวกไหม ไม่ถอดเหรอ โอเค